ไม้แขวนเสื้อหักแบบนี้จะนำไปแขวนเสื้อก็คงไม่ได้แล้ว จะทำยังไงดี สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ไม้แขวนเสื้อของยายแมวนะคะ น้องหมานะคะนำไปกัดนะคะ กัดซะหักแบบนี้นะคะเพื่อนๆแต่ว่ายายแมวนึกเสียดายนะคะ ก็จะไม่ทิ้งนะคะ วันนี้ยายแมวจะมาซ่อมไม้แขวนเสื้อที่หักแบบนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อเป็นทางเลือกหรือว่าเพื่อนๆอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะคะ แต่ก็คงสงสัยว่าแค่ไม้แขวนเสื้อหักแบบนี้ ซื้อใหม่ก็คงไม่กี่ตังค์ใช่แล้วค่ะ ซื้อใหม่ก็ไม่กี่ตังค์นะคะ แต่ถ้าเราทำได้เราก็ทำนะคะ เพราะว่าจะได้ลดรายจ่ายแล้วก็ประหยัดเงินทองไปด้วยนะคะ เพราะว่ารูปทรงเขายังใช้ได้อีกนานนะคะ แค่หักแค่นี้สามารถซ่อมได้ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุที่จะนำไปซ่อมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัสดุที่จะนำมาซ่อมนะคะ นั่นก็คือหลอดกาแฟนะคะ เพื่อนๆหลอดกาแฟก็ทั่วไปนะคะ มาตรฐานก็จะเป็นไซส์นี้แล้วนะคะ ก็เข้าได้กับไม้แขวนเสื้อนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ ไม้แขวนเสื้อของเรามีขนาดเล็กขนาดใหญ่แค่นั้นนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาตัดหลอดก่อนนะคะ วัดดูนะคะว่า รอยหักอยู่ตรงไหนเราก็เอาหลอดกาแฟมาเทียบนะคะ ให้เลยรอยหักออกไปสักข้างละ นิ้วหนึ่งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดหลอดกาแฟนะคะ หลังจากที่เราตัดหลอดกาแฟแล้วนะคะ เราจะนำปืนกาวมายิงให้กาวเข้าไปในหลอดกาแฟนะคะ ค่ะ เราก็จะยิงเข้าไปในหลอดเลยนะคะเพื่อนๆ สองข้างเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำ ไม้แขวนเสื้อที่หักนะคะ เสียบไปเลยค่ะ ข้างนี้ก็เสียบข้างนี้นะคะ แล้วเราก็จะทิ้งเขาไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้กาวที่เราหยอดเข้าไปหรือยิงเข้าไปนะคะ สมานกับไม้แขวนเสื้อกับหลอดให้แน่นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเสียบหลอดเข้าไปแล้วนะคะ หรือเสียบไม้แขวนเสื้อเข้าไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งเขาไว้สักพักนะคะ ให้เขาติดกันให้แน่นนะคะ ติดกันให้ดีนะคะ นี่ก็แน่นแล้วนะคะ ทิ้งไว้สักพักแล้วนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ ไม้แขวนเสื้อที่หักนะคะ ตอนนี้จะแน่นกว่าเดิมอีกนะคะเพื่อนๆ การซ่อมไม้แขวนเสื้อนะคะ ถึงจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เราสามารถทำเองได้นะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะว่าสภาพเขายังดีอยู่นะคะ เราสามารถทำเองแล้วก็ซ่อมเองได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าสิ่งของทุกอย่างของเราสำคัญนะคะ ซ่อมเลยค่ะเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองไปซื้อไปหานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การซ่อมไม้แขวนเสื้อแบบง่ายๆ ด้วยวิธีที่ยายแมวทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาก็นำไปใช้หรือว่านำไปทำได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆก็อย่ามองข้ามนะคะ